ค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะวันนี้จะมาแนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนการผ่านซื้อนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ <coughs> ข้างในของเราวันนี้ <coughs> หมุนอุ้ยปุ้ยทุกคน หลุดหมดเลยนะคะ มาตัวกัน58หลุดหมดเลย โอ้จะเป็นลม ไม่รู้จะทำอย่างไรนี่พี่น้อง อ้าวหลุดคือหลุด พรุ่งนี้แก้มือใหม่ค่ะ พรุ่งนี้เอาใหม่นะทุกคน มาเริ่มเลย เลยนะคะ พรุ่งนี้ พิเศษ ข้างในของเราเข้ามายาวนะ เข้ามาอยู่นะ แล้วก็มันหลุดแล้ว ได้เวลาหลุดแล้ว โอ้โห หลุดพร้อมกัน จะเป็นลม หลุดไม่หลุดก็ไม่เคยโกหกนะคะ หลุดคือหลุดเนาะ27โอ้ยอย่า กล้องเอียงอ่ะ76แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง40โอ้ย กล้องเอียงจังเลย ถ้ากล้องไม่เอียงไม่ใช่ตัวจริงนะทุกคน เดี๋ยวนะ ปกติ ตัวซีนี่ ถ้ากล้องไม่เอียงแสดงว่าไม่ใช่ตัวจริงนะทุกคน ถ้าไม่ใช่ <coughs> ถ้ากล้องไม่เอียงแสดงว่าไม่ใช่ตัวจริง นะคะ แล้วก็ VIP เราจะเปลี่ยนสีปากกา เรามีหลายสีมากแบบ <laughs> กันสีเด้อ นะคะ ประมาณนี้ เด่นก็คือ ตัวกันไหมทุกคน กันนะคะ นะคะฮานอย ฮานอย รัฐบาลฮานอย นี่นะคะ ใครชอบสูตรก็เล่นตามสูตรใครชอบตัวเด่นก็เล่นตัวเด่นแต่ตัวเด่นมาทุกวันเนาะ สักหน่อยหนึ่งคือตัวเด่นต้องมาทุกคนเข้าใจเมนไหม แต่นี่คือหวยตามสูตรอันนี้คือตามสูตรนะคะ ถ้าใครอยากเล่น ตามสูตรก็เล่นเล่นตัวกันก็เล่นนะคะเล่นตัวเด่นก็เล่นนะคะใครไม่ชอบก็จับเอาได้นะคะ0กับ4พรุ่งนี้นะคะอุ้ยแน่เห็นไหมบอกแล้ว อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ